ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนน้ำจะน้อยน้ำจะมากยากนักจะรู้ได้แต่ต้องพร้อมรับกับทุกสถานการณ์นะ <laughs> จะบอกให้
ขณะนี้เรายืนอยู่ที่ทุ่งเจ้าพระยาฝั่งตะวันออกครับ
อยู่ใต้ฟ้าจะกลัวอะไรกับคน เกิดเป็นคนเมื่อถึงที่ก็ตาย
ฝนฟ้าเวลานี้ไว้วางใจไม่ได้เพราะนั้นจะต้องมีการมาดูระบบการระบายน้ำครับ
อธิบดีกรมชลประทานและรองพร้อมคณะเดินทางไปตรวจการเตรียมความพร้อมรับกับสถานการณ์น้ำหลากที่อาจจะเกิดขึ้นในเวลานี้ที่ลุ่มเจ้าพระยาตอนล่างฝั่งตะวันออกซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่เชื่อมต่อระหว่างกทม.กับฉะเชิงเทรา
ตอนนี้ร่องฝนมันเคลื่อนขึ้นข้างบนขณะเดียวกันเราก็ไม่ประมาทกรุงเทพวันนี้น้ำมีความชื้นได้ที่ถ้าเกิดว่ามาซ้ำจะเกิดน้ำหลากได้ช่วงหน้าฝนเนี่ยกรมชลประทานได้นำเครื่องสูบน้ำที่เป็นโมบายเคลื่อนที่ได้มาเสริมนะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นหลังจากวันนี้ไปนะครับไม่ว่าจะเป็นคลองทุกคลองที่มีสถานีอาคารสูบน้ำที่เป็นถาวรอยู่แล้วเนี่ย ตรงไหนจุดไหนก็ตามนะครับที่ ยังสามารถเพิ่มประสิทธิภาพได้นะครับเราก็จะเพิ่มประสิทธิภาพนะครับนี่คือ สิ่งที่เรามาดำเนินการวันนี้
น้ำมาก็พร้อมนาไม่ม้ามน้ำไม่มาก็พร้อม
จะเห็นว่าในสัปดาห์ที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่าในช่วง จังหวัดสมุทรปราการนะครับ เราก็ได้เพิ่มเครื่องสูบน้ำนะครับไว้หลายจุดไม่ว่าจะเป็น สถานีบางปลานะครับสถานีบางปลาล้าตำลุนะครับแล้วก็คลองด่าน2อย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งเราได้วางไว้เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดว่าฝนปริมาณฝนนี่มาเนี่ยเราก็สามารถพร่องน้ำก่อนที่น้ำจะเข้าคลองชายทะเลได้นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนคลองขวางวันนี้ก็เช่นกันครับที่มาก็สามารถเอาเครื่องสูบน้ำเนี่ยมาเสริมทัพ นะครับเสริมทัพเพื่อเกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ
น้ำมีมากเกินไปก็ไม่ดีน้ำมีน้อยเกินไปก็ไม่ดีความพอดีอยู่ตรงไหนนี่แค่น้ำนะ
สรุปน้ำหลากมาถ้าเราตั้งรับดีความเสียหายก็มีน้อยแต่ถ้าน้ำขาดเราก็ต้องหาทางช่วยรับ
แม่เจ้าพระยาทุ่งเจ้าพระยาเกี่ยวข้องกันเพราะน้ำทั้งนั้นไม่ว่าน้ำจะแล้งจะแห้งจะขาด <laughs> หรือจะท่วมท้นก็ตามแต่
อยากให้คนไทยใกล้ไกลทุกแห่งทุกคน ทุกบ้านตำบล อยากให้ทุกคนสุขใจ
ข่าวดีๆกับพี่คำรณทุกคนทราบว่าฝนฟ้าอากาศเป็นเรื่องทำนายทายทักยากเต็มทีแต่เราก็ต้องเต็มที่เชิงรุกเพื่อรับกับทุกสถานการณ์เพราะเราคือกรมชลประทานนะ
ร่อนเร่เรื่อยไปเพราะใจมี
<laughs> จะบอกให้
ใช่คิดอยากดังแต่ทำเพื่อไทยทุกคน อยาก